สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊จู เจ๊จูขอบคุณนะคะ สวัสดีเช้าวันฝนตก ขอบคุณหัวใจกอดๆนะคะ หัวใจอบกอดเนาะ วันนี้ฝนตกค่ะเจ๊จู ขอบคุณมากมายเลยจ้า ขอบคุณนะคะฝนกำลังตกเลย ฝนกำลังตกค่ะเจจู ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทักทายกันเด้อ ตกอยู่บ่ค่ะเจจู ทั้งผีตกบ่จ้ะ ฝนตกเนี่ยตกทุกวันเลยที่นี่ตกทุกวันเลยค่ะ ตกคู่มืออโลดฝนตกดีดี <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีทุกบ้านทุกช่องนะคะ สวัสดีทุกบ้านทุกช่องค่ะ สวัสดีทุกบ้านนะคะที่เข้ามาเอาเป็นกำลังใจให้ป้าสุ ชาแนลนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีหนึ่งล้านดวงตานะคะ สวัสดีทุกบ้านทุกช่องนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านป้าสุ ชาแนลนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้ป้าสุด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ ทักทายกันตอนเช้าตอนฝนตกพรำๆนะคะ ฝนตกพรำๆ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกบ้านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด love ให้ด้วย เหมือนมันจะเอียงๆนะคะทุกคน ฝนตกทุกวันเลยนะคะทุกคน ฝนตกทุกวันเลย ทักทายกันวันพฤหัสนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ฝนตกพรำๆ ฝนตกรินรินขอบคุณค่ะ ขอบคุณสามล้านไลค์สามล้านสามล้าน love นะคะ ขอบคุณสามล้านไลค์สามล้าน love ขอบคุณที่เข้ามาทักทายกันนะคะ love สี่ love สี่